แกฉันไปเจอที่สอนจัดดอกไม้แถวแถวปากคลองตลาดใกล้ๆ MRT สนามไชยชื่อร้าน meesook เขาเป็นร้านรับจัดช่อดอกไม้อยู่แล้วนะ จะสั่งซื้อแบบสวยๆไปเลยก็ได้ แต่จัดเองมันได้ feel กว่าไงนึกออกปะ ราคาเริ่มต้นประมาณ สามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับดอกไม้ที่เราเลือก อยากหยิบอะไรก็คือหยิบได้ตามใจชอบ เขาจะสอนตั้งแต่เลือกดอกไม้เลยนะว่าต้องมีดอกหลักก่อนแล้วค่อยเลือกดอกรองเข้ามาประกอบ จะบิดไม้บิดมือจับช่อยังไงให้สวยงาม ตัดแต่งยังไงห่อยังไงผูกโบยังไงให้กิ๊บเก๋ สอนจบครบทุกขั้นตอน พอได้ลองทำแล้วก็สนุกดีนะทีแรกอะคิดว่าไม่ยากแค่เอาดอกไม้มาจับๆใส่กัน แต่จริงๆมันมีเทคนิคหลายอย่างที่ทำให้จัดสวยขึ้น พอเขาบอกมาแล้วเราก็ว้าวอยู่เหมือนกัน ใครกำลังหาของขวัญให้เพื่อนให้แฟนอันนี้เหมาะเลย ได้ดอกไม้ก็ดีใจแล้ว แล้วยิ่งถ้าเราบอกเขาว่าช่อนี้เราจัดเองอ่ะมันก็ยิ่งน่ารักมากขึ้นไปอีก จัดเสร็จเดินถ่ายรูปในร้านชิลๆแสงสวยใช้ได้ ใครสนใจตามรอยอย่าลืมกด save กดแชร์คลิปนี้กันไว้นะ